ครับสวัสดีครับกลับมาพ้อกันแล้วครับกลับมาอีกแล้วบ่ได้พ้อกัน สามสี่มื้อนะครับมามื้อนี้คลิปเฮ็ดแนวกินครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องเฮ็ดแนวกินครับแต่ว่าสิพาไปหา วัตถุดิบซะก่อนครับก่อนเฮ็ดแนวกิน เบิ่งบรรยากาศซะก่อนครับย่างกันในเมื่อยซะก่อนนะครับจังไปเฮ็ดแนวกินไผบ่ไปหาน้ำไว้กินน้ำเด้อมื้อนี้ ย่างย่างครับย่าง หาหน่อไม้ไฟครับ ย่างเด้อ นี่ทั้งหลังครับบรรยากาศป่าทั้งหลัง ป่าโคกเก็บเห็ดได้นี่ แปลนดีอยู่ยังครับ ตอนย่ำน้ำมันกับหกเก่าอันล่ะ ไป นะครับยอดงามเลย เติบหนึ่งอยู่ ผักหวานก็ได้ครับ ผักหวานแน่หน่อไม้แน่นี่ จังเมื่อยบ่เมื่อยครับเบิ่งเหงื่อรถนี่ เป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับ มักบ่มักกดไลค์ครับกดไลค์แน่ครับกดแชร์ให้นำครับ มักอีหลีก็ติดตามไปพร้อมครับ เบิ่งเบิ่งแต่เหงื่อเลยครับนี่ เดี๋ยวไปหาอันวัตถุดิบต่อไปครับโอ้แมงกีนาก็ได้เนาะ ไปหาวัตถุดิบที่สองครับวันนี้ แมงกีนูนครับไปกดกินูนกันครับวันนี้ วัตถุดิบที่สองเขาก็ได้แล้วครับ ขุดแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ได้สิบกว่าตัวย่อมแห้งครับ หายากมือนี้ มันดินมันแกนครับฝนบ่ฝนบ่ตกอีกตั้งแต่พุ่นละโดนแหละ มันก็เลยแกนมันก็เลยกลนยากครับ สองสี่หกแปดสิบสิบกว่าตัวเนาะ พอได้เหมือดกันครับ ย่างเล็กย่างหน่อยเอา ไป มาพอกันอยู่เทียงครับวันนี้
ไฟมันหน่อย
เด้วัตถุดิบเฮามื้อนี้ครับ <laughs> อยู่ทับกล้วยนี่ล่ะ นี่เด้ อันนี้หน่อไม้ครับเนี่ยพ้นหาอยู่ตลาดอันนี้
ก็หาเอาอยู่ป่าแน่ไม่แกงใส่กัน
จังได้หลาย อันนี้ผมหามาแต่อยู่ป่า กับแมงกินูนครับนี่เด้อันนี้สดๆเด้นี่ แต่อยู่ต้นบาทได้สิบกว่าตัว
ไข่มดแดง
เพิ่นแช่ตู้ไว้ครับ แต่พุ่นละ แมงวันก็หลายอยู่บาทเด้อยู่พี่ ผักขาครับผักขาขางเฮือนเพนดา อันนี้ผักหวานเราก็ได้มา ดอกกระเจียวเราเก็บมาแต่ว่าเรามีหลอกนี่เราเก็บมาจากตลาดครับวันนี้
ก็ได้ไปเก็บปลามันเนาะ
มื้อนี้เราไปหาผักหวานแต่ว่าบ่แม่นปลามัน วัตถุดิบเฮา มาซีมเด้อครับ อืม คือคือครับคือ มาเด้อครับซีมบัดนี้
สุกแล้วได้บัด
ใส่ถ้วยได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วสมุนเขาคอกแล้วครับ
เอาบวงเฮาไปทางใดเบิดนี่ บ่เปียโพดบ่ผักหวานเฮา
แล้ว แล้วมันจะยำง่าย
โอ้
<laughs> เรียนเลือดแล้ว
มันคือบ่มีน้ำ ผักหวานกินมันเบิดของ
เครื่องหลายโพดน้ำกับบ่มีสดมานี่ นะครับ เดมือเขามาซิมเลย
คันมันบ่มีมันยากคือแนวละ
ซิมกินนู่นแหละเนี่ยมันกลนยากไหม นี่ครับ
กินข้าวแลงอ่ะเด้
ตักแรงมาแล้วนะตะเวนตกดินละ เดี๋ยวกินได้ข้าวกับสิ อันนี้นะครับพอกันไม่มือนาไป สิเริ่มไปหาถ่ายคลิปแล้ววันนี้
กินข้าวนำกันเด้อ
<laughs> เอาพอกันไม่มือหนาครับกดติดตามมาเลยครับกดไลค์คันมากอีเลียกดไลค์ครับกดแชร์เดี๋ยวมือหนาครับ สิพยายามไปหา แนวมาเบิ่งเรื่อยๆครับ แง่ไข่มดแดงบ่ ว่าไว้ตั้งแต่หลายมือแล้วมันได้ไปเทื่ออยู่ <laughs> ถ้าเอากล้องนะครับ พูละได้แล้ววันนี้เดี๋ยวสิไปแง่ไข่มดแดงครับคลิปหน้า